มันต้องคอยแตะไว้เรื่อยๆอย่าไม่ดับนะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับเรารู้แล้วนะว่าแชมป์เป็นใครขอนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับอยู่กลางสนามนะฮะเดี๋ยวผมจะ แจ้งนะครับในเรื่องของ รางวัลต่างๆนะครับตอนนี้เรามีรางวัลอะไรบ้างครับพี่ต้น โอเค ยินดี เราจะเริ่มกันที่รางวัลที่2ก่อนนะครับรองชนะเลิศอันดับ1นะครับ
ครับผม
ผู้มอบเป็นใครครับวันนี้เราให้ใครมามอบ เป็นประธาน
ถามประธานเลยฮะ
นะครับแล้วก็ทีมงานของกะตะเมธาเพื่อภาพที่สวยงามผมว่ายืนสักฝั่งหนึ่งได้ไหมครับแต่เสื้อสีเดียวนะครับ เอาสักอันหนึ่งนะครับ
ผู้นอกสนามยังไม่หมดทีนะฮะ มอบเลยเหรอ
ทีม จะอยู่ในเฟรมนะครับถ้าต้องการอยู่ในเฟรมก็ ยืน background ด้านหลังได้เลยผู้มอบก็เป็นทางโค้ช นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
วาง
โค้ชนิกนะครับเดี๋ยวนะครับ ปรับภาพนิดนึงคือตอนนี้อันดับที่2นะครับ มีไหมครับ คุณถ่ายตรงนี้ตั้งใจถ่ายนะครับเพราะหลังจากนี้มันไม่มีรูปเลยนะเอาดีๆนะครับ โอเคพร้อมนะครับสำหรับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งของรายการกะตะเมธา ซุปเปอร์คัพครั้งที่1นะครับได้แก่ทีม Royal Bakery ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ มอบถ้วยรางวัลโดยโค้ชนิกนะครับ นี่ก็แม็กออกไปเลยแม็กถอยไปเลยไม่เลยออกไปทางนู้นเลยครับถ่ายไกลๆได้ไม่เป็นไร นะครับ
ยังไม่รู้เลย แล้วกูพูดออกไปทำไมเนี่ย ฮะ
เฮ้ยตอนไปมันเอามันออกไปทีดิ อ่ะ ต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะเชิญทางด้านประธานการจัดการแข่งขันนะครับว่าประธานเชียร์
ครับผม
คุณภัทราวุฒิเมธา
ใช่ครับ
นะครับก็จะมามอบถ้วยรางวัลนะครับพร้อมกับถ่ายรูปร่วมพวกเราซึ่งพอมอบรางวัลเสร็จแล้วนะขอเก็บภาพนิ่งนะครับแป๊ะฟังหน่อยแป๊ะ แป๊ะแป๊ะฟังหน่อยนะฮะ
ไอ้แป๊ะพูดตลอดเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิ่งหลังจากนั้นเราจะถ่ายเป็นวิดีโอตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขออนุญาตถามทางฝ่ายจัดนิดหนึ่ง โอเคนะครับพี่เบียร์เตรียมตั้งจุดเลย เอาละครับตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วง เวลาสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับทีมงานกระตะเม
ดับไหม
มันไกลสัญญาณมันไกล
อ๋อใครเหรอ
ทีมงานของกระตะเมธานะครับเดี๋ยวยืนข้างหลังเลยนะครับยืนรอบครับในโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมเรียนเชิญนะครับประธานสโมสรกะตะเมธาและประธานฝ่ายจัดนะครับเอาสู่มอบถ้วยรางวัลให้กับทีมแชมป์ของรายการวันนี้นะครับโดยที่ เอาละครับนักเตะของ ทางด้านยูโรเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าเฟรมด้วยกันนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวพี่ตี้เป็นคนส่งมอบถ้วยให้ประธานมอบนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอประกาศให้ทุกคนทราบว่า แชมป์ฟุตบอลรายการกะตะเมธาซุปเปอร์คัพครั้งที่1นะครับ ได้แก่ทีม ยูโร FC ครับ เชิญเลยครับเข้ามาในเฟรมเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาก่อน เอาละครับเดี๋ยวทางพิตตี้นะครับยกมอบถ้วยให้กับทางประธานนะครับได้ส่งมอบถ้วยกันเอาเลยครับเราจากกันแบบเรียบง่าย ผมขอภาพนี้สวยๆนะขอความร่วมมือนิดนึงเพราะเราเหนื่อยมา3วัน และทีมงานฝ่ายจัดเหนื่อยมาเป็นเดือนเพราะฉะนั้นขอเวลาขอโอกาสขอให้ทุกคนให้ความสำคัญกับมันนิดนึง ทีมงานกระตะเมธาครับเชิญครับโค้ชวาวครับเชิญเลยครับ นะเสื้อสีส้มเสื้อสีส้มนะครับเชิญเลยครับอยู่รวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ เราอะไรนะครับ เข้าไปในป้ายแชมเปี้ยนเลยครับไป นะครับขอความร่วมมือนิดเดียวนะครับเข้าไปนิดเดียวนะครับมันจะจบแล้วนะฮะรู้ทุกคนเหนื่อยนะฮะแต่ทุกคนยังมีความสุขกับมัน ธง
เอาเก้าอี้ไปยืนไหม
เบียดเข้ามาหน่อยนะครับโอ้ ทำไมมันบอกยากบอกเย็นอย่างนี้วะ เข้ามาหน่อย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 พี่โผล่หน้ามาหน่อย ไป ขออนุญาตนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ครับ ไม่ผมจะบอกว่าวันนี้พวกคุณเหนื่อยกันมาทั้งวันคุณไม่เอาภาพรูปนี้คุณไม่ให้ความร่วมมือนั่นเรื่องของคุณนะผมบอกให้แล้วฝ่ายจัดทำมาเป็นเดือนผมขอเวลาแค่นี้นิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้น โอเคนะครับในโอกาสนี้นะครับก็เป็นทางด้านกัปตันไม่ใช่ประธานเชียร์นะครับคุณพัทราวุฒิเมธา
ครับผม
นะครับมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับให้กับทางด้านแชมเปี้ยนของเรารายการกะตะเมธาซุปเปอร์คัพครั้งหนึ่งได้แก่ทีมยูโร FC
โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆครับ